รีวิวหน้าจอ Monitor AOC 2K ในราคา 6,200 บาท สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้นะคะครีมมีหน้าจอ Monitor ขนาด 27 นิ้วความละเอียด 2K มาแนะนำค่ะ แต่ขอบอกก่อนเลยนะว่าในซีรีส์นี้นะคะ เขายังมีความละเอียด 4K อีกด้วยค่ะ และครีมขอบอกเลยนะคะว่ามอนิเตอร์นะคะที่มีความละเอียด 4K กับ 2K เนี่ยได้รับความนิยมมากขึ้นในปัจจุบัน และครีมคิดว่าในอีกไม่ช้าค่ะ หน้าจอมอนิเตอร์นะคะ 2K กับ 4K เนี่ยจะเข้ามาเป็นหน้าจอเริ่มต้นแทน Full HD อย่างแน่นอน แล้ววันนี้นะคะครีมก็อยู่กับหน้าจอมอนิเตอร์จากทาง AOC ถึง 2 รุ่นด้วยกันค่ะ นั่นก็คือ Q27V4 นะคะ แล้วก็ U27V4 นั่นเองค่ะ ที่ต้องบอกเลยนะคะว่าใครที่อยากได้หน้าจอมอนิเตอร์ขนาดกำลังดีตัวนี้ตอบโจทย์มากๆเลยแหละ ที่สำคัญเลยนะคะ ก็คือดีไซน์ของเขาเนี่ยก็ดูเรียบหรูพอสมควรเลย ส่วนสเปคจะมีอะไรที่น่าสนใจบ้างถ้าพร้อมแล้วไปดูกันเลยค่ะ มาเริ่มกันที่ดีไซน์ก่อนเลยนะคะ ที่ต้องบอกเลยนะว่าทั้ง 2 รุ่นเนี่ยเขาจะมีดีไซน์เหมือนกันนะคะ ก็คือถ้าเพื่อนๆดูเนี่ยแทบจะแยกไม่ออกเลยว่ารุ่นไหนคือรุ่นไหนนะถ้าเพื่อนๆไม่ดูที่ชื่อรุ่นนั่นเองนะคะ จะมาในสีดำทั้ง 2 รุ่นเลยค่ะเพื่อนๆแล้วก็ดีไซน์ของเขาเนี่ยมีความเรียบหรูมากๆเลยนะคะ ส่วนขอบจอก็แทบจะไร้ขอบเลยแหละ ในส่วนของหน้าจอนะคะ ก็จะเป็นหน้าจอแบบด้าน anti-glare นั่นเองค่ะ ที่เขาเนี่ยจะช่วยลดแสงสะท้อนนะคะทำให้เพื่อนๆยังเห็นภาพในจอชัดอยู่ แม้ที่ที่เพื่อนๆอยู่นะคะ จะเป็นที่ที่มีแสงสะท้อนเยอะก็ตามค่ะ ในส่วนของฐานตั้งของหน้าจอกันบ้างนะคะ จะเป็นฐานวงกลมค่ะ ที่ดูแล้วมีความแข็งแรงมากๆเลยนะ ตัวจอนะคะสามารถที่จะปรับสูงต่ำได้ค่ะ ส่วนด้านหลังของหน้าจอเนี่ยก็จะมีสกรีนคำว่า AOC นะคะ แถมมีการตัดเส้นมาให้ด้วย ก็เรียกได้ว่าเพิ่มลูกเล่นได้มากเลยล่ะค่ะ ในส่วนของพอร์ตการเชื่อมต่อก็ให้มาแบบครบเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็น HDMI 1 พอร์ตค่ะ แต่ว่าในรุ่นของ U27 V4 นะคะ ตัวนี้เนี่ยจะให้ HDMI มา 2 พอร์ตนั่นเองค่ะ มี DisplayPort 1 พอร์ตนะคะ Audio 3.5 1 พอร์ตค่ะ และเขายังแถมสาย HDMI และก็ DisplayPort มาให้ด้วยเพื่อนๆไม่จำเป็นจะต้องไปซื้อเพิ่มเลยค่ะ และส่วนสเปคของทั้ง 2 รุ่นนะคะ ก็จะเป็นอัตราส่วน 16:9 ค่ะ แต่ว่าในรุ่นของ Q27 V4 นะคะ ตัวนี้ความละเอียดของเขาจะอยู่ที่ 2560 คูณ 1440 นะคะ นั่นก็คือ 2K นั่นเองค่ะ panel ของเขาเป็น IPS refresh rate อยู่ที่ 75 Hz ทั้งคู่เลยนะ อาจจะดูเหมือนไม่เยอะนะคะ แต่ว่าถ้าใครใช้งานทั่วๆไปอย่างเช่น ฟังเพลงดูหนังหรือว่าเล่นเกมเนี่ย ก็สามารถทำง่ายแบบสบายๆเลยค่ะ ที่สำคัญภาพสวยอีกด้วย หรือว่าถ้าใครนะคะอยากจะนำไปทำงานก็ได้เช่นกันค่ะ เพราะว่าค่า sRGB ของเขาเนี่ยอยู่ที่ 104% เลยนะคะ ส่วนรุ่น U27 V4 นะคะ ตัวนี้เนี่ยความละเอียดของเขาจะอยู่ที่ 3,840 ค่ะ คูณ 2,160 หรือว่า 4K นั่นเอง ส่วนสเปคอื่นๆนะคะ อย่างเช่นพวก Panel หรือว่า Refresh Rate อะไรแบบนี้ก็คือเหมือนกันเลย จะต่างกันที่ค่าสีนะคะ ซึ่งของ U27 V4 เนี่ยค่าสีเขาจะมากกว่าจะเป็น sRGB 126% จะตอบโจทย์สำหรับเพื่อนๆที่ทำงานด้านกราฟิกมากกว่านั่นเองนะคะ ซึ่งทั้ง 2 ตัวนี้ค่ะ เขายังมีเทคโนโลยีถนอมสายตามาให้ด้วย ไม่ว่าจะเป็น Flicker Free ที่ช่วยลดการกระพริบของภาพนะคะ หรือว่า Low Blue Light ลดแสงสีฟ้าทำให้เพื่อนๆเนี่ยสามารถใช้งานหน้าจอได้นานมากยิ่งขึ้นค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะเพื่อนๆกับหน้าจอ Monitor จากทาง AOC ทั้ง 2 รุ่นไม่ว่าจะเป็น U27V4 หรือว่า Q27V4 นะคะ ที่ต้องบอกได้เลยค่ะว่าเขาเนี่ยดีมากๆนะ ไม่ว่าจะเป็นดีไซน์นะคะ ที่มีความเรียบหรูดูพรีเมียมต่างๆ หรือแม้แต่สเปคที่จัดหนักจัดเต็มด้วยความละเอียด 2K แล้วก็ 4K ที่ครีมเชื่อว่าจะเป็นมาตรฐานความละเอียดหน้าจอใหม่ในอีกไม่นานนี้นะคะ Panel เป็น IPS ค่ะ ค่า refresh rate อยู่ที่ 75 Hz ที่สามารถใช้งานได้หลากหลายนะ ไม่ว่าจะเป็นการดูหนังเล่นเกมหรือทำงานต่างๆ ก็สามารถทำได้เช่นกันค่ะ ซึ่งต้องบอกเลยนะคะ ว่าสำหรับใครที่ต้องการหน้าจอ Monitor ที่ใช้งานได้แบบครอบคลุมตัวนี้ตอบโจทย์มากๆเลยค่ะ และทาง AOC นะคะ ก็ยังมีหน้าจอ Monitor ขนาด 32 นิ้ว ความละเอียด 2K มาแนะนำด้วยค่ะ นั่นก็คือ Q32V4 นั่นเองนะ ใครที่อยากได้หน้าจอ Monitor ที่ใหญ่สะใจตัวนี้คิมแนะนำเลยค่ะ ซึ่งในวันนี้นะคะที่คิมถ่ายคลิปอยู่เนี่ยราคาของเจ้า Q27V4 นะคะ ราคาของเขาจะอยู่ประมาณที่ 6,200 บาทนั่นเองค่ะ ส่วน U27V4 นะคะ จะอยู่ที่ 9,500 บาท และสุดท้าย Q32V4 จะอยู่ที่ 7,800 บาทค่ะ ซึ่งทั้ง 3 รุ่นที่ครีมได้พูดไปนะคะ เขารับประกันให้นานถึง 3 ปีเลยก็เรียกได้ว่าคุ้มมากๆสำหรับใครที่สนใจนะคะ ก็สามารถเข้าไปดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ www.jib.co.th นะคะ หรือว่า Line @jibonline ค่ะ สั่งครบ 3,000 มีบริการส่งฟรี 24 ชั่วโมงด้วยนะคะ เพื่อนๆ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ JIB Channel กันด้วยนะคะ เพราะคิมจะนำสินค้าไอทีโดนๆ ที่น่าสนใจมาฝากเพื่อนๆ ทุกสัปดาห์เลยค่ะ